สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะวันนี้มาพบกับ คู่หูดูโอสองมุมสองหนุ่ม นะคะ พบกับน้องเจ๋งเป้ง บัณณฑัต นักร้องเน็ตไอดอลแล้วก็น้องอัฟธนากรในงาน Soft Power ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพนะคะ สุดยอดนะคะ ความมันไม่มีใครเกินสองหนุ่มนะคะ ยังไงก็ ฝาก เข้าเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ว่าจะเป็นอัฟธนากรเจ๋งเป้ง บัณณฑัต แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือ บ้านครูนัทสตอรี่นะคะครูหนุ่มไฟแรงนะคะ ขอบคุณคลิปสวยๆนะคะ ยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ถึงจะปิดวงไปแล้ว แต่ก็ยังมี งานอยู่นะคะ โดย งานนี้มีน้องอุ้งอิงนะคะ มา เปิดงานนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ม่วนม่วนจวดจวดหน้าห้านกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแอ่นแต้บินผ่านต้นกระถินผู้ใดบ่ฮู้จักระเบียบวาทะศิลป์ผู้นั้นเจอ ขอเสียงสาวเฮาหน่อยเด้อ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจบ้านพี่อัพและก็บ้านน้องข้าวด้วยนะครับ